ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งต่อครับ คอกงัวมือใหม่ครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดโครงขึ้นไปแล้วครับ สองฝั่งละนะครับ กว้างก็ 4 เมตรครับ ห้องละ 4 เมตรนะครับ ก็สิมุงใส่ เฮ็ดไปเฮ็ดมุงกระเบื้องครับตรงนั้น เพราะว่าเอากระเบื้องขนมาแต่บ้าน กระเบื้องเก่าครับ กระเบื้องเก่ามีอยู่แล้วก็ซื้อมาไว้หลายปีแล้วครับ 3-4 ปีละ ซื้อมาเก็บไว้ เขาเจ้ารื้อบ้านพักราชการ หรืออิหยังแหน่ก็ขอซื้อเพิ่น ซื้อมาเก็บไว้นะครับเนาะ มันมีอยู่ พอได้ใช้อยู่ แต่มันก็สิบ่พอแล้วครับ ต้องหาซื้อเพิ่มนะครับ อยู่บ้านก็ส่วนหนึ่งอยู่ ทั้งยังบ่ขนมาเบิดครับ อันนี้ขนมาไว้ก่อนนะครับ ขนมาวัด ขนมาแทก การสิตีไม้ตรงนั้นนะครับ เวลานี่ก็ 5 โมงแลงแล้วครับ 5 โมงแลงกว่าละ เสียงนก บรรยากาศก็พอได้อยู่เด้ครับ เงียบ เสียงนกฮ้องละ 5 โมงกว่าละนะครับ คงก็เอาขี้งัวมาแต่บ้านเอามาใส่นะครับ ก็งามแล้ว ต้นลิ้นจี่ครับอันนี้ ยังบ่ทันได้เกิดลูกอยู่ หลายปี <laughs> เฮ็ดจั่งใด ปีหน้าสิเกิดบ่น้อนี่เนาะ นี่ก็เสาครับ มันเหลือ เอามาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ สิต่อไปอีกห้องหนึ่งครับ บ่เหลือละ ก็สิต่อไปอีกห้องหนึ่งอยู่นะครับ เสาก็เสาปูนที่สั่งมาก็เหลืออีกสองเสาอยู่กองอยู่นั่นครับ ข้างรถนะครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ หญ้าเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แพงโกลานะครับ มื้อนี้ก็ตัดใกล้ๆ นี่ล่ะ อันนี้ข้าวนาปังครับตัวนี้ ข้าวนาปัง พันธุ์ข้าวนาปัง ตรงพุ้นก็บ่ตัดจักเทื่อครับ แก่ เดี๋ยวสิตัดไปปลูกตรงนั้นครับ มันมีตรงนั้นยังบ่ลามไปฮอด ตัดไปปลูก มันแก่หลาย เอาไปงัว งัวมันก็กินยากครับ ยังบ่ตัดจักเทื่อเลย ถ้าปลูก ปลูกแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา แต่เดือนนี้ก็เดือนสิงหาแล้วเนาะครับเนาะ พฤศจิกา ปลูกแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ ปี 63 แฮ่งตัดแฮ่งงามขึ้นครับหญ้าแพงโกลา ใส่ สว่านเจาะเข้าไปก่อนครับจั่งตีตะปูครับเพราะว่ามันแก่นครับ ไม้ยูคาลิปตัสครับของเจ้าของเลื่อยเอง ขนมาแต่บ้านเอาไว้บ้านเบิดเอาขนมา บ่มีไฟฟ้าครับ จั่งซี้ก็ต้อง น็อตจั่งซี้ก็ต้องใช้สว่านน้อยน่ะเจาะเข้าไปก่อนครับเจาะเข้าไปให้มันเป็นทางก่อนเดี๋ยวใช้สว่านมือครับมือหมุนเอาเจาะอีกรอบหนึ่งให้มัน รูน็อตเข้าไปให้น็อตเข้าไปได้นะครับ ส่วนทางพู้นก็ บ่ได้เจาะครับตะปูสี่ เจาะอยู่ครับเจาะอยู่เจาะให้ตะปูสี่ตอกเข้าไปได้เพราะมันแก่นไม้มันตอกยากนะครับ ใส่ตะปูสี่เข้าไป ถ้าไม้แต่ว่าไม้อยู่บ้านก็ แบบนี้ก็สิหมดแล้วครับ ถ้ามันมีไม้อุปกรณ์อิหยังพร้อมก็ อีก2 อาทิตย์ก็สิแล้วแล้วมั้งครับมุงก็มุงแล้วล่ะ ถ้ามันพร้อม แต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่นั่นดอกบ่ได้รีบบ่ได้เร่งดอก ก็เอาว่าอีก2 เดือนพู้นล่ะจั่งสิให้มันแล้ว <laughs> พอดีได้เอางัวออกมาครับ เสาต้นนี้ผมก็อยากเฮ็ดไปต่ออีกห้องหนึ่งเนาะ เบิ่งไม้ก่อนครับไม้มันสิพอบ่แต่ว่ามัน ต้นยูคาที่เขาเจ้ามาซื้อไว้ก็ซื้อคืนเขาเจ้าต้นหนึ่งมันก็ยาวอยู่ครับต้นใหญ่อยู่ เดี๋ยวให้ช่างมาเลื่อยไว้เอามาใช้ไม้เฮ็ดนี่ล่ะครับคอกงัวนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืบหน้าจั่งใด ผมสิลงคลิปเรื่อยๆครับ ว่าสิเป็นจั่งใดคอกงัวก็ได้ ตอนแรกคิดกันว่าสิเอางัวย้ายออกมาแต่บ้านนะ สิเอาจ้างรถเขาเจ้า ขนออกมาเนาะครับงัวประมาณมีอยู่ห้าตัวงัวน้อยสองตัว ก็เลยคิดว่า สิบ่ยากบ่น้อจ้างรถมา ก็เลยคิดว่า รอเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเป็นหยังข้าวนาปี เกี่ยวข้าวนาปีแล้วมันก็สิเดือนพฤศจิกายนพู้นเนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วพากันจูงลัดทุ่งมาเอาว่าซั้นก็บ่ไกลนะครับประมาณ อยู่2 กิโลครับจากนี่ไปฮอดบ้าน 2 กิโลกว่า จากนี้ไปฮอดบ้านงัวก็อยู่บ้าน เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อนึงนะ ใจผมก็อยากจูง แต่ว่าคอกงัวมันแล้วก่อนก็ต้องออกมานะ ออกมาพี้ก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ทีนี้คอกงัวเฮ็ดแล้ว มันต้องเฮ็ดคอกคนพร้อมเด้ครับ คอกคนก็ต้องมานอนเฝ้างัวเนาะ คอกคนก็ได้ คอกคนบ่ทันได้มีเนี่ยครับ เนี่ย มันสำคัญเนี่ย เฮ็ดคอกคนไว้พร้อม ไว้คนอยู่ เฮ็ดพออยู่นี่ล่ะ เอา จักสิเป็นจั่งใด ติดตามกันเบิ่งต่อไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับเบิ่งรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ